มุมมืดอ่ะ มีต้องซื้อไฟสปอตไลท์ปิดตรงนี้หนึ่งอันไหนอ่ะ
สวัสดีค่ะ
เอา
เรามาแอบถ่ายนะคะแอบถ่าย น้องถ่ายแบบนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดจีนค่ะ วัดจีนโอ้ยหมุนเร็วไปนิดนึงนะโทษทีค่ะ สวยมาก แต่ว่าหน้าเรายังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ว้าว แอบถ่ายหน่อยค่ะ โอ้ยดูสิดูสิอ่ะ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 
เอ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้มาแอบถ่ายดูนะคะสวยมาก ให้ดูชุดนะคะนู่นพระเอกนะคะ กับนางเอกเนี่ยค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวยงามตามท้องเรื่องค่ะตอนนี้เรามาแอบถ่ายนะคะก็ให้น้องทำงานตามปกติเลยนะคะพี่จีน่าก็จะเป็นคนอยู่เบื้องหลังจ้า งดงาม
อุ๊ยลืมดูชุดสวยมากแอบเซ็กซี่มากแม่
นะแหวก
ว่าถอดกันแล้วจะไม่ใช่ไหวเดียว
แหวกสุดพลัง
<laughs>
<laughs> สวยมาก เอวเท่าไหร่คะเนี่ย
เอว24ค่ะ
เอว 24วันนี้น่าจะ23สูงเท่าไหร่
น่าจะ23เพราะว่ามัน สูง168ค่ะ
168นะคะ โอ้โหสุดพลังค่ะสวยมากเป็นอีกหนึ่งลุคนะคะที่น้องยูกินะคะ ถ่ายนะคะดูค่ะเดี๋ยวให้ดูชุดนะคะสวยๆ สวยมาก โอ้ my god สวยมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะพระเอก
สวัสดีครับ
เป๊ะปังมากนู่นกับน้องอยู่นู่นนะคะวันนี้มาถ่ายแบบนะคะ
แป๊บนึงนะครับ
ตามสบายเลยค่ะนกตามสบายเลย ที่แอบถ่ายนะคะ เป็นเบื้องหลังนะคะที่ถ่ายนะคะ สวยมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อย่างว่างเวง
นี่ค่ะเป็นการแอบถ่ายเบื้องหลังนะคะ
อ๋อพี่ว่างี้ดีกว่าฟ้องเอายิงให้แฟลชเข้าไปในนี้
สวยมากค่ะ
ฟ้องตก มาตกแฟลชฝั่งเนี้ยแฟลชมันจะลง นี่นะ
จะถ่ายด้วยเหรอ
เดี๋ยวเราจะไปเก็บภาพเบื้องหลังให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ
ไป เข้าบ้านจ้ะ
ตามมาดิอยู่นี่
เขาเปิดไฟแล้วมาเลี้ยวขวา
สวยมาก
หันหน้าเข้าหาไฟ
มาใกล้ๆนะ ฟ้องอยู่ไหน ลูกเอาแขนออกไปมันอ้วน
จริงๆถ้าเห็นยอดนั้นมันจะสวยมากเลยนะ
นะ โอ้สวยมากค่ะ นี่คือเบื้องหลังความงามนะคะแล้วก็เป็นเบื้องหลังภาพที่จะออกไปปรากฏ ที่หน้าสื่อหรือก็หน้า เพจต่างๆนะคะ สวยมากค่ะ
ที่นั่งไลฟ์อยู่
ไม่เก็บภาพอ่ะ
และไลฟ์ อะไรนะเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้
อืม
อันนี้เป็นหิน
อ๋อแม่เคยมาที่นี่
แม่ก็อยู่กรุงเทพนะเมื่อก่อนแม่ก็มาไหว้ขอพรประจำ
อ๋อค่ะพี่จีน่าก็กลัวไม่สวยนะคะก็ ติดมาด้วย
เขาไปอยู่ใกล้ๆหินแล้ว
15 ปีแล้วที่ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วก็
ลูกยืน
<laughs> อืม
ไม่ได้มาเมืองไทยปกติจะมาบ่อย
อ๋อที่นี่สวยมากดูสิ
สวยมากค่ะเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกัน
แต่แสงถ่ายรูปยังได้นะเพราะว่าใช้แฟลชค่ะ เจดีแบบว่าดูงามมากค่ะ ว้าว
เป็นชุดที่หล่อมากแต่ก้มไม่ได้
ฟ้องอันนู้นลูกอันข้างในลูก
สวยมากค่ะ แม่ดูในกล้องสิ ว่าเนาะ ที่สุดเห็นชุดเห็นอะไรแบบเป๊ะมาก
พรีเวดดิ้งธีมจีนอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออใช่ อุ๊ยสวยมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ งดงามค่ะ ผู้จัดการตั้มก็คอยดูแลในเรื่องของคอสตูมไปด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่จีน่าจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ กล้องพี่ซูมมากไม่ได้เดี๋ยวมันแตก ให้ดูทีมหลังกล้องนะคะหลังกล้อง นี่คือเบื้องหลังนะคะก็จะมีแบบ คนถ่ายด้วยนะคะ ผู้ช่วยช่างภาพก็หล่อมาก ใส่ชุดแบบว่าครบมาก น้องฟรองก์ค่ะเป็นนักร้องนะคะเป็นนักร้องประกวดนะคะชนะเลิศหลายเวทีค่ะ
อยากถ่ายรูปรวมอ่ะ เหลือสักสีหนึ่ง
ให้ขึ้นร้อง นามวิหคก็ไม่เคยขึ้นสักที เป็นนักร้องที่ขี้อายมาก <laughs> เป็นนักร้องขี้อายค่ะ
ไปแล้ว
สวัสดีครับ
อุ้ยหล่อมากเห็นไหมคะ ที่สุด ประกวดล่าสุดเมื่อไหร่
ประกวดล่าสุดเมื่อประมาณ3 เดือนที่แล้วครับ แล้วก็เร็วๆนี้รายการลูกทุ่งไอดอลครับ
ที่รายการอะไร อ๋อลูกทุ่งไอดอ
ใช่แล้วก็เร็วๆนี้
ล
ไปยืนเลย
ต้นเดือนอัดนะครับรายการ
ฟ้องมาเลยคนที่แต่งตัวมาเร็ว
ดวลเพลงดังนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยครับ
เติ้งเข้าไป เรียกนกมาด้วย
ดวลเพลงดังจากช่องไหน
ทางช่อง 7ครับ
ฟ้อง
ช่อง7ค่ะป้า
เรียกนกกับยูกิมายืนเร็ว เอายืนเลยจ้ะยืนเลยจ้ะกระจายตรงนี้เลย เอามานี่เร็ว แม่เข้าไป อย่ายืนเป็นหน้ากระดานสิจับให้หน่อยเติ้งช่วยจับหน่อยอย่ายืนเป็นหน้ากระดานยืนหน่อยก็ได้ตรงนี้
นี่ไงเหยียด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 
<laughs>
อีเติ้งกูรู้ว่ามึงอยากอยู่ด้านนี้มึงนอนบนนี้ได้เลย ด้านนี้เห็นก็จะมีหินก้อนนี้เลย ใช่ นั่งก่อนนั้นแหละ นี่กินมาอยู่นี่มาลูกมา นี่มา อยู่ตรงหินก้อนนี้
หัว
เก็บหมดเลยเหรอเก็บหมดเก็บหมดทุกคนขยับมา เอายืนกระจายทุกคนเลยไปหนุ่นยืนตามแล้วก็ยืน นกเข้ามายืนตรงนี้เราเข้ามานั่งตรงนี้ นั่งต้องจริง
เหมือนแบบ
จีจี้ต้องมาอยู่ตรงนี้หน่อยสิเป็นครอบครัวหน่อย
เป็นผู้ชายแล้วใส่ชุดผู้หญิง
มึงจะนั่งทำไมอ่ะ อยู่ไกลอ่ะมันนี่นะ แม่ขึ้นมาหน้าสิแม่ขยับมาหน้า แดงมาอยู่ฝั่งนี้หน่อยลูก จีจี้อยู่ตรงนี้ได้ปะ ขึ้นมาอีก ท้องขยับตอนนี้หน่อยลูก รูเนี้ยว่างคนหนึ่งนะ ปุ๊กมาอยู่รูนี้ก็ได้มา รูระหว่างนกกับยูกิเนี่ย ขยับมาขยับมาช่องนี้เลยมองเห็น
ไม่เลี้ยงใจร้ายหรอก
เออ
ให้ไปอยู่กลาง
แม่ขึ้นได้อีก ขึ้นอีกแม่ขึ้นมา แม่ขึ้นมา หนังเรื่องอะไรวะกูไม่อยากดูวะ
นะ น้ำใหม่น้ำใหม่
อ้าวไม่นับแล้วมึงก็ถ่ายไปทีหนึ่งสอง
นี่มองกล้องนี้
หนังเรื่องอะไรอ่ะ ตัวกูฆ่าไม่ตายจีจี้นั่งนี้ดีกว่ามา
มาเปลี่ยนด้วย
พิงนี้พิงนี้
ตายกี่ชาติก็เอาน้ำราดไม่ลง
นั่งเลยนั่งนี้นั่งนี้
มันขี้หรือเปล่าวะอีดอกทำไมมันมากเลย มันขี้นะ
แม่ขึ้นมาอีกนิดนึง
ใช่
ขึ้นมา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 เอาพวกนั้นจะได้ขึ้นมาอีก โอ้ยถ้ามึงยืนเรียงสี่กันเกินไปเดียวออกมานี่เลยลูก
ไม่ใช่ขันหมากนะคะอันนี้คือเป็นการถ่ายแบบนะคะ
อีเติ้งนั้น มึงลองยืนขึ้นไปเลยหนูยืนขึ้นไปเลย
ไม่ได้แห่ขันหมากนะคะ
สูงไปปะ
ไม่หรอก
ไป
กูว่าไอเห็นแต่ตัวคอไม่มี
เออ
หนึ่งสอง เห็นทุกคนนะจริงๆแล้วเห็นทุกคนนะ
มือบางเดียปะ เธอมือลงมาข้างลงมาหน่อย
หนึ่งสอง อีต้องเหมือนอาจารย์นะท่าไหนใช่
ก็นาจาอยู่แล้ว
จริงๆเห็นทุกคนเห็นทุกคนเห็นทุกคนเห็นวัดด้วยเห็นทุกคนเห็นวัดด้วย
ให้ character ชัดอีดอก
จริงๆคนไทยต้องมานั่งกับแม่นะอยู่ข้างๆแม่อะมาขอสี่คนนั้นนั่งซ้ายขวาเลย อีต้องคุยฟ้องกันถูกแล้ว ยืนประกบเลยจ้ะยืนประกบโอเคให้เป็นเซตให้เป็นเซต มึงไม่มีคนที่อยู่ <laughs> นี่เหรอ
ไม่นั่งข้างแม่จี้เลย
เติ้งจะยืนเอ้ยนุ่นจะยืนไหมล่ะตุ๊กขยับมาอยู่หลังอีเติ้งมา คู่อีเติ้งเลยมึงคู่อีเติ้งมึงไปคู่อีเติ้งอย่าไปคู่กับพวกมันเติ้งยืนเลยลูกพี่ชายเห็นวัด คู่นั้นขยับมานิดหน่อย โอเค
มาพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมมา
หนึ่งสอง
อ๋อน้องขยับบังหน้าค่ะ
น้องมองไปตรงนู้น กล้องไม่โฟกัสใครทั้งสิ้น
หนึ่งสอง
เพราะทุกคนไม่ใช่คนว่ะ
ต้องยิ้มหรือว่าทำหน้า
อะไรก็แล้วแต่
อยากทำอะไรก็ทำ
ถ้าจะสะดวก
เป็นการถ่ายที่รู้สึกอบอุ่นมากเลยนะคะที่มีเพื่อนๆนะคะช่วยกันแบบว่ามาเป็นเพื่อนน้องจะได้ไม่เขินด้วยนะคะ มีนาจาด้วยค่ะ แล้วก็มีตือโป้ยไก่ด้วย
โอเคพอแล้ว
อุ้ยถ้านางได้ยินนางคง
ไอ้เติ้งหันหลังแล้วสวย
อุ้ยสวยมาก ที่เป็นลม ได้แขนเจอกัน แขนเจอกัน
แต่ยิงแขนต้องเล็ก
ไม่ต้องตบเลยใช่ไหม
ไหวไหม จริงๆนั่งตรงนี้ก็สวยนะ จะนั่งตรงเนี้ย หนูนั่งแล้ว
เออฉันขึ้นไปยืนที่เติ้ลดีกว่า ไปถ่าย
ได้แล้วอีเตอร์มัน ได้ เดี๋ยวไล่อีนาใจพวกนี้ออกไปก่อนนะได้ก่อนให้มันยืนได้ก่อนนะ
ไม่ใช่นาจาคืออะไรคะ
อีนาจาไป
หวงเฟยหง
ลงไม่ได้
อุ้ยอุ้ยลงไม่ได้นะ
ว้ายข้างหลังดังเปรี้ย จริงเหรอ พี่ผ่าเหรอ
ท้อง
เอาถือหน่อยลูก ไม่ใช่แค่กัน
นี่ดูให้แสงแบบโดนหน้า
โดนมา
โอ้ my god สวยงามมากค่ะ
เอาลงมาถึงที่ให้ยูกิถ่ายข้างบนนั้น
แล้วอะไรรองเท้าข้าง
ลงมา
หันหน้ามามองแบบ กระเถิบแขนนี้ออกไหม
อ๋อพี่ผ่า
เป็นเบื้องหลังนะคะ
เราต้องขนาดนั้นอ่ะมันชอบเสียงอ่ะเสียงอีแน่น่ะเสียงอีเนี่ยบอกว่ารองเท้าขาดแล้วน่ะ
สวัสดีค่ะ อุ้ยคุณพระเสียงตกใจ <laughs> เสียงตกใจค่ะสวยมากเลยค่ะ งดงามมากเลยนะคะ
อีหนังไม่เกี่ยว
นี่ทีมขันหมากหรืออะไรคะ
ไม่ใช่ค่ะ
สวยมากเลยค่ะอุ้ยเอวสะโพกเท่าไหร่คะ
34 24 35อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในวัดค่ะ
โอ้โห
Oh no oh no oh no oh no สวัสดีค่ะ
เจ้าหญิงยูกิสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หันหน้ามาทางนี้ดีกว่า
ทางไหนคะ
ค่ะ
ทำไมช่างภาพไม่มีไฟอะไรยังไงเลยคะเนี่ย
อ๋อช่างภาพยังหารายได้อยู่ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาสัมภาษณ์น้องยูกิกันนะคะยูกิเพ็ญนภานะคะ
กาค่ะ ผากาค่ะ
ค่ะค่ะ
เขาถือรีเฟกอยู่มาทางนี้
อันนี้เขาใช้ยังไงคะอันนี้นะคะแบบนี้นะคะลูกเดี๋ยวจะพาไปดู
ยูกิมาทางนี้จ้ะ
น้องไปย่าน้องไปย่า
เกมแล้วในลูกก็สวยไม่ไปถ่าย
เอาสัมภาษณ์น้องสิอยากรู้อะไร สัมภาษณ์แทน
แบบนี้ค่ะ เอาทำที่ลูก
หางานยากๆให้น้องอุ๊บมุม อึ๊บไม่ลงเอาทำให้ดูใหม่
เก็บแบบนี้
เก็บ
เบาๆ
อ๋อแล้ว
5 4 3
แล้วก็
ไม่ต้องให้ยูกิอ่ะ
จับไว้ข้างหลัง
5 4 3โอ้ ได้ เป็นไงบ้างคะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ก็คือพี่เจมส์ ได้ใส่ชุดพี่เจมส์แต่งหน้าให้ใช่ไหมคะวันนี้
ใช่ค่ะ
เจ้าของห้องเสื้อศิวาลัยนะคะแล้วก็ใช้ชุดของศิวาลัย
ค่ะ
ใช้หลายครั้งใช่ไหมคะเนี่ย
ใช้หลายครั้งนะคะ
โอ้ยวันนี้ไปเปลี่ยนลุคใหม่เป็นสาวจีน
ทำไมคนสัมภาษณ์สวยกว่าล่ะคะ
อ๋อ อันนี้อยู่เอ้าทำไมกล้องแปลกๆอะคะ
โอ้ยโทษ sorry
อ๋อค่ะค่ะ อ๋อหนูอยู่ฝั่งนี้มันเยอะกว่าค่ะพี่
เหรอฮะ
ค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะแต่งเป็นลุคจีน
ชอบไหมคะลุคนี้
ถอดรูปจากนางเอกหมอลำมาเป็นสาวอาหมวยวันนี้เป็นไงบ้างคะลูก
รู้สึกชอบมากค่ะรู้สึกว่าตัวเองวันนี้รู้สึกแบบจะหน้าแบบคล้ายๆนิดนึง เป็นแบบมันไม่ใช่หนูเลยส่องกระจก
อ๋อก็จะมีความหวานอยู่เนาะแอบหวาน
ไม่ให้ยูกิขึ้นบนไหม
หวานๆอะไรอย่างนี้ค่ะวันนี้ลองทาปากแดงแล้วก็ทาตาแดงดู
ผมอะไรชุดแบบอลัง
ยูกิเดี๋ยวถ่ายรูปข้างบนหน่อยเดี๋ยวพี่
นี่นะคะให้น้องไปถ่ายรูปก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันต่อนะคะสัมภาษณ์น้องเติ้งค่ะ
โอ้ my god สวยมากยูกิสวยมาก
ยูกิจะไงหน้า
ยูกิอ้าขา
ข้างหน้ามีเซเว่นไหมอ่ะ ไม่ใช่รองเท้าขาดแล้วอ่ะ
ซื้อแอปเซเว่นสิเอาอะไร
ก็ช้า
ใช้แอปเซเว่นซื้ออุ๊บสวยมาก
ยูกิปุ๊บเลยนะ
มองไปทางนู้นเดี๋ยว เดี๋ยวเอาพัดเข้ามาใกล้ๆหน้าอีก
ได้อีก
เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สะบัด
ไม่โดน
เนี่ยตรงนี้มันเหมือนเนี่ย
ยูกิปุ๊บแขนนะให้มันชิดๆอ่ะเอียงมาฝั่งนี้นิดนึงเอียงมาฝั่งนี้อ๋ออย่างนั้นแหละ นั่นแหละจับไว้นะตรงทางนี้
นี่นะคะเมคอัพ คนดัง
สวยมาก
นี่นะคะดู
อันนี้ชุดจีนหรือชุดอะไรคะญี่ปุ่นเหรอ
ชุดจีนแต่นู้นนู้นนู้นเห็นไหมนู้นดูสิดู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 
รีวิวผมนะคะ ใช้เซรั่มขจรประมาณ2อาทิตย์กว่าค่ะ ก็คือหยดตรงนี้นะ เนี่ยค่ะลูกผมมันขึ้นเยอะมากจนแบบเราตกใจเลยอะค่ะ ความจริงตอนแรกอะมันร่วงมากๆเลย แต่ว่าพอเราใช้ไปได้สักช่วงหนึ่งก็คือมันเกิดขึ้นเยอะจริงๆอะค่ะ อันนี้คือผมจริงนะคะ ไม่ใช่ของปลอมนะ รีวิวผมนะคะ ใช้เซรั่มขจรประมาณ2อาทิตย์กว่าค่ะ ก็คือหยดตรงนี้นะ เนี่ยค่ะลูกผมมันขึ้นเยอะมากจนแบบเราตกใจเลยอะค่ะ ความจริงตอนแรกอะมันร่วงมากๆเลย แต่ว่าพอเราใช้ไปได้สักช่วงหนึ่งก็คือมันเกิดขึ้นเยอะจริงๆอะค่ะ อันนี้คือผมจริงนะคะ ไม่ใช่ของปลอมนะ